หลังจากหนุ่มเกรท วรินทรออกมาเผยความลับของเพื่อนซี้ บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ว่าแอบปลื้มนางเอกสาว เดียร์น่า ฟลีโป งานนี้ก็ถูกแฟนๆเชียร์อย่างหนักล่าสุดเดียร์น่าก็ได้เปิดใจกับครอบครัวบันเทิงออนไลน์เผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าเดียไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ใช่เรื่องผิดที่เขาจะพูดแบบนั้นเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่มีคนปลื้มพี่ไม่ต้องคิดมากถามว่ารู้มาก่อนไหมจริงๆพี่เกรทก็มาบอกบ้างเดียก็มองมุมรุ่นพี่ปลื้มรุ่นน้องนักแสดงเขายังไม่ได้จีบเลยตอนนี้ก็เหมือนพี่น้องกันเหมือนรุ่นพี่ในวงการสาเหตุที่ทักคุยกันเพราะเราคุยกันเรื่องซีรีส์เกาหลี Crash Landing on You ว่าสนุกซึ่งเขาก็คุยแบบนี้กับทุกคนแหละ 2-3 ประโยคไม่ได้มีอะไรเราชอบพระเอกเขาชอบนางเอกถามว่าถ้าเขาจีบไม่รังเกียจใช่ไหมคือเขายังไม่ได้มาจีบเลยเดียไม่ได้รังเกียจใครอยู่แล้วไม่ได้ปิดตัวเอง